แค่กำหนดลมหายใจทำให้ความดันลดลงช่อง ด็อกเตอร์ วี Channel ยังไม่ต้องเชื่อเดี๋ยวมาพิสูจน์ให้ดูมาดูกันกำลังจะวัดความดันนะครับก่อนฝึกลมหายใจสิบห้านาทีเหมือนที่หมอวีบอกนะ ร้อยสามสิบสี่ทีนี้ผมก็จะมาฝึกลมหายใจนะครับว่าความดันเท่าไหร่ฝึกสมาธิ ใน paper ให้ทำสิบห้านาทีหนึ่งนาทีให้หายใจเข้าออกลึกๆหกรอบตอนนี้เวลาผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะครับเราก็จะมาวัดความดันซ้ำกัน ความดันหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับความดันลดลงเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับขอบคุณคุณพยาบาลคนสวยนะครับสรุปแล้วการกำหนดลมหายใจช่วยลดความดันได้ครับการกำหนดลมหายใจเข้าออกหกรอบต่อนาทีเป็นเวลาสิบห้านาทีช่วยลดความดันได้กลไกก็คือมันไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติพาราซิมพาเทติกทำให้หัวใจเต้นช้าลงกล้ามเนื้อของผนังหลอดเลือดผ่อนคลายทำให้ความดันลดลงครับที่หมอวีมาเล่าเป็นงานวิจัยของฝรั่งของคนไทยทำมาประมาณสิบปีเพื่ออาจารย์สมพรจากคณะพยาบาลศาสตร์การกำหนดลมหายใจยังช่วยลดความเครียดได้ดีเป็นอีกหนึ่งกลไกที่ช่วยลดความดันได้ความเครียดทำให้หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลทำให้ความดันขึ้นและคุมยากการนั่งสมาธิทำให้หลั่งฮอร์โมนเอนดอร์ฟินเป็นสารแห่งความสุขทำให้ความดันไม่พลุกพล่านช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้คนด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนรักหมอวิรพันธ์สุวรรณมัย ด็อกเตอร์ วี Channel เป็นช่องที่มีแต่สาระความรู้มีจุดหมายเดียวกันกับช่องผมคือทำให้คนไทยสุขภาพดีสวัสดีครับ เมื่อกี้แย่กันเล่นนะเพื่อนนะ